สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูสวนยามเย็นๆ วันนี้ก็ฝนปรอยๆ จะพามาเข้าสวน ดูผักสลัด อันนี้เป็นผักสลัดเรดโอ๊ก จะออกสีแดงๆ น้องก็กำลังโต นี่จ้า พามาดูกัน ยามเย็นๆ วันนี้ฝนตกปรอยๆ บรรยากาศเย็นๆ นี่ อันต่อไปก็จะเป็นฟินเล่ ผักสลัดฟินเล่ นี่จ้ะ ผักสลัดฟินเล่ กำลังโต กำลังสวย ผักสลัดฟินเล่ของเรา นี่จ้า อันนี้ก็น้องก็ได้อายุประมาณ 22 วันจ้ะ ประมาณ 22 วัน นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นฟินเล่ทั้งหมด อันนี้น้องก็จะโตมาหน่อย น้องก็จะโตมาหน่อย อันนี้ก็เป็นฟินเล่เหมือนกัน เป็นฟินเล่เหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก นี่จะเป็นกรีนโอ๊ก น้องกำลังโตเหมือนกัน พุ่มสวยๆ ใหญ่ๆ นี่จ้า น้องกรีนโอ๊ก นี่น้องกรีนโอ๊กของเรา อันนี้ก็ประมาณอีก 1 อาทิตย์ น้องก็จะโตเต็มที่ น้องก็จะเก็บได้แล้วจ้า จ้า โซนนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กทั้งหมด นี่จ้ะ กรีนโอ๊ก นี่จ้ะ เป็นกรีนโอ๊ก เป็นกรีนโอ๊กสวยๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นเรดโอ๊ก ที่โตขึ้นมาหน่อย รุ่นเดียวกันกับเมื่อกี้ เรดโอ๊ก อันนี้จะเห็นได้ชัดพุ่มสวยๆ ใหญ่ๆ อันนี้เรดโอ๊ก เรดโอ๊กสวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่จ้ะ เรดโอ๊ก ตัวนี้ก็จะเป็นกรีนคอส กรีนคอสจ้ะ กรีนคอสเพิ่งเอาลงปลูกเมื่อวาน นี่จ้ะ กรีนคอสของเรา เพิ่งเอาลงปลูกไปเมื่อวาน น้องก็จะโผล่ขึ้นมาจากถ้วยประมาณนี้ นี่จ้ะ กรีนคอส น้องก็โผล่ขึ้นมาจากถ้วยประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรีนคอสที่โต อีก 1 อาทิตย์ น้องก็จะโตเต็มที่ นี่จ้ะ กรีนคอส กรีนคอสสวยๆ นี่ น้องกำลังโตเลย อีก 1 อาทิตย์น้องก็จะเก็บได้แล้ว น้องก็จะโตประมาณนี้ นี่กรีนคอสของเราก็สวยๆ ความแตกต่าง เรดโอ๊ค กรีนโอ๊ค กรีนคอส กรีนคอสจะเป็นผักสลัดที่โตกว่าเพื่อน นี่จ้ะ ต้นเขียวๆ ต้นเขียวๆ กอสวยๆ ผักสลัดกรีนคอสจะมีจุดเด่นคือกรอบหวาน ใครที่ชอบผักสลัดกรอบๆ หวานๆ ก็แนะนำกรีนคอส มินิคอส แล้วก็ฟินเล่ สายสลัดโลก็จะเป็นกรีนโอ๊ค เรดโอ๊ค คลิปนี้ก็จะพาดูสวนกันประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า